ถ่ายรูปไม่เสร็จนะโอ้โหอะไรจะขนาดนั้น รูปของเรานี่ลง นะครับแมตต่อแมตเลยนะครับติดตามได้ที่ชายฟุตบอลขับไร แล้วก็ ถ้าเป็นรูปภาพนี่ตามได้ครับมัน แล้วก็ทีมงานของเคเคอยู่ในสีอินเตอร์มิลานครับ ท่านชมไลฟ์สดอยู่นะครับนึกว่าเป็นเกม EA นะครับ e-sport ไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นบอล7คนนะครับ ที่ทีมงานของชายฟุตบอลครับนะสลามหาเสร็จรบกวนเก็บด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำ ไม่ว่าเป็นอุปกรณ์การ รับประทานอาหารนะครับ
ไอ้นั้นมา ขวดอ่ะ
ไม่มี มีแต่คน40เอาละ
เราจะแข่งครึ่งเดียวนะครับครึ่งละ20
กูบอกว่าอะไร
นาทีครับ
บอกว่าอะไร
อยู่ที่ท่านที่จะบริหารงานเกี่ยวกับ
กูบอกว่าคาราบาว
น้องๆหนูๆนะครับ
ร้อยถ้าไม่มีกู
ว่าจะบริหารตัวผู้เล่นยังไงให้20 นาทีนั้นมีประสิทธิภาพมากที่สุด
ตาทอน
สนามแห่งนี้สามารถเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกได้ครับถ้าลูกตายสามารถเรียก ผู้เล่นขนาดเล่นวิ่งได้เลย เราย้ำ ชัดๆนะครับข้อห้ามครับ นะครับสไลด์นี่ไม่ได้เลย อันตรายครับ เบสิกจูเนียร์นี่อยู่ในชุดสีน้ำเงินชมพู แล้วก็ทีมงานของ PTN นี่อยู่ในชุดสีน้ำเงินขาว เอาละครับอยู่ที่กรรมการครับว่าสายตามันจะดีขนาดไหน ถ้าไม่งั้นก็ต้องใส่เอียมครับ ในเวลาแล้วไม่นอนมึงเนี่ยกี่โมงเนี่ย 10:03 จับเวลาไว้ก่อนเลยนะว่าไม่อยู่ถึงโอ้โห สนามสองนะครับยังครับยังเสมอกันครับ0-0ตอนนี้ร้านค้าแม่ค้าแม่ขาย ขอบคุณไปยังครับไวตามิลครับผู้สนับสนุนสกายโฟน ในการซ็อกเกอร์เกต ไวๆก็ ราชพฤกษ์อารีนาครับ ที่เดียวแห่งเดียวในบริเวณนี้ที่มีสนามสวย ตัวเนื้อเลย แต่ตอนนี้อร่อยนะครับปรับใหม่นะ วันนั้นนี่ล็อตนั้นนี่ลดเรือเข้าไปนี่เรียบร้อยครับโอ้โห ทีมงานของเบสิกจูเนียร์ นำไปแล้วครับ1-0นะครับ ต้องจำเอาครับ คุณเวยเจ้า วันนี้คงไม่มีฝนนะครับถ้าใครมีฝนนะครับรับสมัครคนปรับตะไคร้ครับ ไม่อยากจะพูดไปงั้น เอาไม่ได้มาแล้ว ไหนๆก็มาถึงแล้ว ลูกไม่ลอยระบบระบายน้ำดีครับที่นี่ครับ เพราะคนดูแลสนามนี้เป็นช่าง ที่ดูแลสนามเป็นคนที่ดูแลสนามกอล์ฟอัลไพน์ นะครับ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้อัลไพน์ก็มีปัญหา ตอนนี้ไทยอะไรก็ทำไม่ได้ ต่อไปหน่อยนี่จะคงจะไม่มีใครไปช่วยใครนะครับ เพราะช่วยอะไรใครก็โดนร้องครับ ไปช่วยประชาชนประชาชนก็โดนร้อง ต่อไปคงจะไม่มีใครบริจาคนะครับปล่อยให้รัฐบาลทำเอง แต่เราจะไม่สนใจรุ่นน้อยเรียบร้อยครับทีมงานของเบสิกจูเนียร์2-0แต่อยู่ใกล้ scoreboard ก็ทำหน้าที่ดีมาก ไปรับไปชมกันได้ เราสมัครไอ้แนนไม่อยู่จะให้แนนป่าตะไคร้กับคุณไม่มาซะแล้ว เอาก็ลงนี้ปาดไปที่งานของเรียบร้อย ไปตรวจบัตรอยู่ตรงนู้นนะครับที่อาจารย์ชายเลยครับ ต้นไม้ อยู่ข้างอาคารนะครับ แต่เพิ่งรีบนะครับมาถึงแล้ว เนี่ยครับบางท่านบอกกำลังมา เพราะว่าฟุตบอลนี่แข่ง ตามตารางเป๊ะครับ เล็กน้อยถึงปานกลางไม่เกิน สนามหนึ่งนี่ เบสิกจูเนียร์ขึ้นนำครับ2-0แล้วทีมงานของสนามสองนี่ทีมงานของเอเค นี่ครับนำราชหนองแก้วอยู่ครับ ในฟาวครับ นำอีกครั้งครับกับทีม อารีนาคาเฟ่ครับกาแฟอร่อยมีรสชาติ มีหลายๆรสชาติให้ท่านได้ลิ้มลองครับหรือว่า อาคารครับไม่ใช่น้ำเนี่ย โอ้ก็ลูกนี้ปั่นลูกนี้ยิงโอ้โหจับสวยลูกนี้ยังก็ไม่รอดครับนั่นเลยฮะ ครับเชิญเลยครับ แล้วก็ บอกอาจารย์ไม่บอกก็ไม่มีใครรู้เลยว่าประตูไม่มีวิ่งครับว่า ลองยิงครับยังไม่ผ่านครับ เอาครับเบสิกจูเนียร์เบสิกจูเนียร์ไปแล้วครับตรงนี้เอายังไงครับเบสิกจูเนียร์ ยังไม่พ้นขอบการสกัดกั้นของ PTN ดูนี้หมาใหม่เรียบร้อยครับ อ้าวประตู